โลกของคนที่จะอยู่รอดในอนาคต คือโลกของคนที่ทำคอนเทนต์เก่ง และไลฟ์สดเก่งค่ะ บอกได้เลยว่าวันนี้อยากจะมารีวิวคอร์สสอนทำคอนเทนต์ที่สนุกที่สุดในชีวิตที่เคยดูมา บอกกันนะคะว่าโพสต์นี้มีสปอย และเรากำลังพูดถึงซีรีส์ The Influencer ค่ะ เกม Survivor จากประเทศเกาหลีทุกคนคือแบบทำถึงมาก นี่คือคอร์สสอนทำคอนเทนต์ใครกำลังจะเสียเงินลงคอร์สสอนทำคอนเทนต์หยุดมือคุณตรงนั้นเดี๋ยวนี้ EP แรกนะทุกคนเขาจะให้ทุกคนนะคะ เรียนรู้วิธีการทำยังไงก็ได้ให้คนสนใจคุณมากที่สุด และ EP นี้นะ มันคือการเปิดโลกที่ว่าการจะทำให้ใครสนใจอ่ะมันไม่ใช่เฉพาะแง่ดีนึกออกปะมันจะต้องมีแง่อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เล่นกับความแบบ ความคิดขัดแย้งของคน ก็ทำให้คลิปนั้นนะเป็นกระแสไวรัลขึ้นมาได้ ดังนั้นไม่ได้แปลว่าจะต้องมีคนชอบอย่างเดียวถึงจะดัง มีคนไม่ชอบก็ดังเหมือนกัน เออ ปัง EP 2 การทำยังไงก็ได้ให้คนดูไลฟ์สดเยอะที่สุดภายใน 5 นาทีค่ะ วัดจากยอดคนดู ทุกคนมาจากแตกต่างแพลตฟอร์มใช่ไหมบางคน TikTok YouTube นู่นนี่นั่นนู่น แล้วจะทำยังไง คนที่ชนะแล้วกัน เขาเอาพาดหัวแบบดราม่ามากๆ เช่น ช่องกำลังจะปิดแล้ว ผู้ติดตาม 10 ล้าน sub รายได้เท่าไหร่มาไลฟ์ให้ฟังกัน หรือบางคนก็จะเอาดาราดัง ๆ ค่ะ มันดึงเพิ่มความสนใจดึง engagement เข้ามาในคลิปไลฟ์สด EP 3 โพสต์ feed ยังไงให้คนสนใจ โอ้โห โคตรยาก คนที่ชนะคือคนที่ทำ key message key message คืออะไร คือพาดหัวเด่น พาดหัวน่าสนใจ บอกได้เลยว่ากินขาดที่หนึ่งทุกคน มันไม่ได้เรียง EP ตามนี้เป๊ะๆนะ เอาว่า scope มันประมาณนี้แล้วกัน ช็อตที่สี่เนี่ยชอบมาก ทำยังไงให้มีคนคอมเมนต์เยอะๆ ทุกคนคิดภาพดิ เป็นทุกคนจะทำไงอะแจกอะดิ แจก แจกของ แจกของ ทุกคนก็โพสต์แจกหมด แต่คนที่ชนะ อันนี้ของไม่สปอยค่ะ ไปดูเองโคตรเก่งทุกคนได้ 16,000 คอมเมนต์ภายใน 1 ชั่วโมงแม่งบ้ามากมันสนุกมากทุกคนกลยุทธ์แต่ละคนคือแบบสุดยอดมากๆนะคะ สุดท้ายคือการวิเคราะห์คอนเทนต์แล้วก็วิเคราะห์แฮชแท็กทุกคน อันนี้แนะนำให้ลองไปดูค่ะ ส่วนใครนะคะที่ไม่มีเวลาดูนะคะ ก็สามารถที่จะไปอ่านบทความได้แอบโพสต์ไว้แล้วก็ไปลองตามได้เนาะแต่แนะนำว่านี่คือคอร์สสอนทำคอนเทนต์นะคะ ที่สนุกและมันมากทุกคน ใครสนใจและอยากจะทำคอนเทนต์เก่งๆก็แนะนำให้ไปดูค่ะ